สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มิ้นจะมากินข้าวกับไก่ย่างห้าดาวแล้วก็น้ำพริกห้าดาวค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ น้ำพริกห้าดาวนะคะเขาจะมีสามรสชาติค่ะ ก็จะมีตาแดงปลาร้าบองแล้วก็ปลาร้าบองแมงดานะคะ เดี๋ยวไปกินตาแดงก่อนดีกว่าค่ะ เลย ตาแดงคือสีแบบจี๊ดจ๊าดมาก มาคลุกข้าวกินก่อนเลยค่ะ สีแบบ สีแบบจี๊ดมากทุกคน นี่เลย อือหือ อืม อร่อยอ่ะ นี่แหละค่ะ น้ำพริกตาแดงห้าดาว อร่อย ใครคิดเมนูไม่ออกนะคะออกไปหน้าปากซอยไปซื้อห้าดาวกับน้ำพริกค่ะ กินคู่กัน เดี๋ยวกินแบบนี้ก็ได้นะคะ กินกับลุงเนียง อกไก่ นี่เลย กระปุกละยี่สิบห้าบาท อืม อันนี้จะเป็นสูตรปลาร้าบองค่ะ นี่มากินให้ดู ได้ อืม อืม หอมกลิ่นปลาร้าค่ะ นี่ นี่เลย นี่นะคะ อืม ปลาร้าบองอร่อย หอม กลิ่นปลาร้าไม่เหม็นค่ะ ปลาร้าบอง กับไก่ย่างห้าดาว อร่อยเลย อันนี้เป็นรสที่มิ้นชอบที่สุดนะคะ น้ำพริกปลาร้าบองแมงดาค่ะ ชอบมาก ชอบกินแมงดา มันหอมอะ่ะ เนี่ยค่ะ ปลาร้าบองแมงดา ใครอยากกินนะคะ ร้านไก่ย่างห้าดาวเลยค่ะ หรือว่าช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางได้เลยนะคะ นี่เลย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ สามรสชาติ สามน้ำพริกค่ะ คลุกข้าวสวยๆร้อนๆ นี่เลย ทุกคนดู เข้มข้นมาก แล้วก็กินคู่กับไก่ย่างห้าดาว อืม หอม หอมมาก แต่ไม่ได้เผ็ดมากนะคะ คนไม่กินเผ็ดกินได้ค่ะ ลองเอาไก่ไปจิ้มกับอันนี้ อืม อร่อย แก้เผ็ด มีซุปอยู่ข้างๆค่ะ ลูกเนียงกินกับเอปลาร้าบองแมงดาน่าจะเข้านะ อืม ได้หมด อืม ไก่แบบอร่อยมาก หอมพริกไทยดำ ข้าวอร่อยมาก อืม ใครใส่ปลาร้าบองต้องไปจัดนะคะ นี่ สีแบบฉ่ำๆเลยค่ะ เนื้อละเอียดเนียนมาก แต่แมงดานี่คือที่สุดชอบมาก อืม อื้อหือ น้ำพริกห้าดาวคลุกข้าวกินอร่อยมากกินคู่กับไก่ห้าดาว แซ่บ อืม จริงไปลองกันนะคะ อย่าลืมไปลองกันอร่อยมาก แซ่บมากค่ะ ก็ใครอยากกินน้ำพริกนะคะ ก็คือจะเป็นน้ำพริกของห้าดาวนะคะ ของเขาก็จะมีสามรสชาติค่ะ ก็จะมีน้ำพริกปลาร้าบองนะคะ แล้วก็น้ำพริกปลาร้าบองแมงดา แล้วก็ตาแดงนะคะ ก็ใครอยากกินก็ไปจัดกันนะคะ นี่เลย ของเขาก็คือมีแบบเป็นซื้อยกเซตด้วยนะ หกกระปุกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่เลย ผ่านช่องทางออนไลน์ได้เลยนะคะ ก็กินคู่กับไก่ย่างห้าดาวแซ่บค่ะ โอเค วันนี้มิ้นก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย